ค่ะ สวัสดีค่ะ วันสบายสไตล์บ้านๆนะคะ วันนี้จะมาทำ น้ำเออน้ำมันหมักผม วันนั้นทำ วันนั้นทำ น้ำมันไว้แล้ว แต่ว่าพอดีคลิปมันยาวเกินไปค่ะ มันตัดไปก็ต้องขอขมาอภัย เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ หมักให้ดูค่ะวันนี้ก็คง ไม่มีปัญหาอะไร วันนี้จะมาหมักให้ดูค่ะ ก็อย่างที่คลิป คลิปก่อน หน้านั้นนะคะ ที่ทำไว้อะ ที่ ที่ทำจาก อันนี้ค่ะ อันนี้คือ อันนี้ คือน้ำมัน สกัด จากดอกอัญชันค่ะ นี่นะคะ ทำจากน้ำมันมะกอกหอมอะค่ะ เอาแบบชนิดมะกอกหอมนะ มันจะได้ไม่นั่น ถ้ามันจะมีอย่างหอมอะค่ะ สกัด เอา ดอกอัญชัน ไปตากแห้งนะคะ แล้วก็พอแห้งก็ต้องต้องประมาณสัก สองสามวันนะคะ ตากให้มันแห้งๆหน่อย แล้วเราก็ใส่โหลไว้แล้ว เวลาเราจะมาสกัดเราก็จะใส่น้ำมันมะกอก ลงไปในนี้ แล้วก็ไปตุ๋นในตั้งหม้อน้ำร้อน แล้วก็ไปเอานี้วางลงไป แล้วก็ไปตุ๋นในหม้อน้ำร้อนนะคะ ประมาณสักสิบนาทีหรือสิบห้านาทีก็ได้ เวลาเราจะใช้เราก็จะมากรอกใส่ขวดนี่ค่ะ มาหมักผม อันนี้คือเป็น ที่ที่เคยเล่าคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ อันนี้จะมีห้าตัวนะคะ อันนี้จะมีบีรูทตากแห้ง แล้วก็จะมีชาจีน ชาจีน แล้วก็จะมีการพู ก็มีบอระเพ็ดค่ะ แล้วก็มีบีรูทตากแห้งค่ะ นะคะ มี ชาจีน บอระเพ็ด บีรูทตากแห้ง การพู แล้วก็ชาจีนนะคะ พูดซ้ำเปล่า ก็มีอะไรนะคะ ชา ชาจีน บอระเพ็ด บีรูท แล้วก็การพู แล้วก็ใบเฮนน่าค่ะ เออ ใบเฮนน่าอีกอย่าง ต้องขอต้องขออภัยนะคะ ที่บางทีมันเยอะเกินก็เลยลืมอะค่ะ แล้วก็มีดาวเรือง อันนี้ก็สกัด เหมือนกันทุกทุกอย่างค่ะ คือใส่น้ำมันมะกอกหอม อันนี้คือเป็นดอกดาวเรืองตากแห้งนะคะ ตากแห้งแล้วเรามาสกัดใส่น้ำมันมะกอกแล้วก็ตุ๋นเหมือนเหมือนเหมือนที่ทำกับ ดอกอัญชันนะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้จะรวมกันห้าตัวเนาะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนอะไรก็เรียก เราต้องมามาบดก่อน มาปั่นบดก่อนนะ มันแห้งอยู่แล้วใช่ไหม ชาจีนก็แห้งอยู่แล้ว บีรูทเราก็เอามามาฝานแล้วก็ตากแห้งแล้วก็ปั่น แล้วก็บอระเพ็ดเราก็ตากแห้งแล้วก็มาปั่นมาบดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ การพูก็ทำเหมือนกันค่ะ ใบเฮนน่าก็ทำเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นที่ทำไว้นะคะนี่ยาสระผม ก็เอาพวกนี้แหละค่ะ ก็อย่างทีละหน่อยเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมันอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอาไปต้มรวมกันกับ ดอกอัญชันหรือดอกดาวเรืองอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือ คือเอาไปต้มค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้ทำเป็นเหมือนน้ำมันนะคะ จะเอาเป็นแบบว่าไปต้มแล้วเราก็มาทำเป็นแชมพูสระผม ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำหรือติชมยังไงก็สอบถาม ยังไงหรืออยากจะให้ทำให้ดูหรือว่ายังไงก็ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาก็ได้ค่ะว่าจะทำอะไร อันนี้คือยาสระผม ของวันสบาย อันนี้ก็คือทำอันนี้คือใช้ดาวเรืองค่ะ มันจะเป็นสีเหลืองๆ อันนี้คือทำครีมหมักดาวเรือง เห็นไหมคะเนี่ย มันจะเป็นสี มันจะนั่นเนาะ จะวาง จะเป็นเหลืองๆค่ะ เหลืองๆมันจะไม่เหลืองมากนะคะ แต่เป็นธรรมชาติ มันก็จะได้ประกาย แต่นี้จะทำเป็นแบบว่าครีมนวด เป็นครีมนวดค่ะ มันจะออกสีประกายทอง แต่ถ้าเป็นแชมพูจะทำเป็นสี เข้มๆหน่อยค่ะ สระไปมันจะออกม่วงๆแบบม่วงเข้มๆ คือเป็นอะไรอะเขาเรียกสีน้ำตาลเข้มประกายม่วง นี่เราก็จะได้สี คือเราต้องการให้มันติดปลายๆตรงประกายทองอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะใส่ ก็จะเป็น ไม่เห็นนะ เนี่ยก็จะเป็นเหลืองๆเนี่ยค่ะ ก็จะออกประกายทอง ค่ะนี่ก็ เดี๋ยว จะมาวันนี้จะมาหมักให้ดู ของวันสบายก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยค่ะ มันจะมันก็ก็จะเป็นงอกๆอย่างนี้ค่ะ มัน คลิปที่แล้วก็ย้อมไปแล้วนะคะ เพื่อนๆกดเข้าไปดูได้ มันก็จะไม่ได้ติดอะไรมาก แบบว่าเหมือนอย่างเราทำเคมีนะ อันนี้มันจะออกแบบว่า สีมันจะไม่ขาวโพลนนะคะ มันจะเป็นสีเทาๆหม่นๆ ออกประกายม่วง ม่วงเข้มมันอ่อนๆค่ะ มันก็สวยดีนะคะ ถ้าสำหรับเหมาะสำหรับคนที่แบบว่า ไม่นั่นนะ ไม่อยากจะ พักสารเคมีก็จะใช้ตัวนี้ได้ค่ะเพื่อนๆ เขาก็กดนะคะก็จะบอก ทาลงไปค่ะขยี้ ทาลงไปที่เป็นหงอก กดลงไปอย่างนี้ก็ได้ จะไม่วันนี้จะจะ แดดมันจะนั่นหน่อยนะ แสงจะเข้าๆนิดนึง ก็หันมามุมนี้ ลองดูว่ามุมนี้จะ work ไหม ติชมแล้วก็ แนะนำมาได้นะคะ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้วันสบายด้วยนะคะ วันนั้นคลิปที่แล้วว่าทำ มันยาวไปค่ะ ต้องขอขมาอภัยเพื่อนๆด้วยนะ ที่มันตัดไปเฉยๆ ต้องขอโทษขออภัยด้วย เพราะว่าเป็นมือใหม่หัดทำอยู่ ก็เนี่ยใส่เข้าไป ขยี้ขยี้เข้าไป เดี๋ยวมันก็ซึมเข้าไปค่ะ เป็นน้ำมัน เราก็ผสมเข้าไป ก็หมักไว้ประมาณสักสองชั่วโมงก็ได้นะคะ ยิ่งหมักนานก็ยิ่งดีค่ะ แต่ว่าเราต้องสระภายในวันนั้นเลยนะ เพราะว่าเราไม่อยากให้ไปข้ามคืนนะ ข้ามคืนมันอาจจะ เปื้อนเปอะที่นอนอะไรเงี้ยค่ะ เปื้อนเปอะหมอนอะไรเงี้ย ก็วันสบายหมักไว้เนาะก็ติดดีนะ มันก็ทำผมที่จากผมที่มันแบบขาวโพลนมันก็จะเป็นแบบสี เทาๆอ่อนๆม่วงๆประกายแบบ มันก็มีแบบม่วงๆประกายเทาๆม่วงๆประกาย สีน้ำตาลม่วงอะค่ะ ก็ เทาๆ มันก็สวยดีนะสำหรับคนที่อยากจะพักสารเคมีนะ มันอำพรางได้นะคะ เพราะวันสบายก็ทำมาตลอดอะเป็นปีแล้ว ก็ พักสารเคมีอยู่ เพราะว่า ไม่ค่อยสบายก็เลย ก็อยากพักอะ ก็ก็ทำตลอด พอถึงเวลาทำก็ก็ทำตลอดค่ะ อาทิตย์หนึ่งสระก็ทำทีนึง ก็ทำสักอาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะ อันนี้วันสบายจะมาทำให้ดูวันนั้นคลิปที่แล้วที่ทำ ที่ทำไว้นั้นก็ พอดีมันตัดไปก่อนนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วย พี่ๆน้องๆ ข้างหลังจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่จะเป็นช่วงข้างหน้าวันสบาย แต่ผมมันก็ดีขึ้นนะน้ำมันนี้ก็พูดถึงการย้อมกับการหมักน้ำมันอันเนี้ย วันสบายชอบสูตรนี้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าไปดู วิธีย้อมก็ดูได้นะคะ เข้าไปดูในคลิป ที่ย้อมใบเฮน่านะคะ อันนั้นคือ ย้อมอย่างนั้นคือจะมีความเลอะเลอะ เลอะกว่าค่ะ อันนี้มันจะไม่ค่อยหยดเท่าไหร่เพราะว่า ไม่ค่อยเปื้อนนะเนาะมันเป็นน้ำมัน มันจะซึมเข้าไปค่ะ มันสบายว่า สูตรนี้สบายกว่ามันไม่เปื้อนมากอะไรมาก อันนั้นมันจะเปื้อน มันเป็นน้ำน้ำอ่ะเนาะมันผสมน้ำ มันสบายชอบสูตรนี้มากกว่าสูตรหมักเนี่ย ทำให้ดู ตอนนี้มาทำนี่ให้ให้ดู หมักไว้สักพักมันจะเข้มขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรแนะนำติชมมาได้นะคะ ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หรืออยากให้ทำน้ำมันให้ดู ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้ค่ะ การสกัดน้ำมันก็ยังไม่ได้ทำก็ทำมาเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาว ถ้าทำไว้ก็โอ้ทำไว้ก็ใช้ได้หลายครั้งนะคะเนี่ย พอพอมันหมดเราก็สกัดใหม่ คือไป ถ้าเป็นพวกหน้าหรืออะไรเป็นเซรั่มหน้า เป็นสกัดสกัดทำทาหน้าก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวอะค่ะ แต่ถ้าเป็นผมนี่ก็ใช้น้ำมันมะกอก ถ้าเซรั่มพวกเซรั่มเปลือกส้มอะไรพวกนั้นอะ ที่ว่าวันสบายทำไว้คลิปที่แล้วอะ ก็ เพื่อนๆลองเข้าไปดู แต่ว่าการสกัดก็ยังไม่ได้ทำให้ดู ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำให้ดูก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ น้ำมันเปลือกส้มอะไรพวกนั้นนะ ก็จะมีตอนนั้นก็เคยทำอะไรอะน้ำมันอะโวคาโด ก็เอาน้ำก็อะโวคาโดมาน่ะ ซื้อมาจากห้างแล้วก็เราก็มาตากแดด แล้วก็ทำสกัด สกัดเย็น แล้วมีแครอท ที่ทำมาค่ะ แล้วก็มีแอลมอนด์ ที่ทำไว้นะ เอาไว้ อันนั้นเอาไว้สำหรับ ทาหน้านวดหน้าเป็นน้ำมันแบบนวดหน้าแล้วผสมกับเครื่องสำอางทาหน้าค่ะ พวกแอลมอนด์ แอลมอนด์ กับสกัดกับน้ำมันมะพร้าวนะ แอลมอนด์ที่ทำแครอท แล้วก็อะไรอะ เปลือกส้ม เปลือกส้มแห้ง มันก็พอสักพักมันก็จะนั่นขึ้นมาค่ะ ตัดยากเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ถ้าถ้าตัวถ้าขวดปั๊มมันก็จะง่ายกว่านะคะ เพราะว่ามันก็จะไม่หกเนาะปั๊มเข้าไปเลย ถ้าเป็นพ่น ถ้าเป็นแบบว่าเป็นขวดสเปรย์มันพ่นยากมันเป็นน้ำมันค่ะ มันพ่นออกไม่ค่อย ไม่ค่อยไหวค่ะ เพราะมันไม่มีอากาศเนาะ ไม่มีฟองอากาศ ไม่มีเขาเรียกว่า ต้องใช้เป็นปั๊มอย่างนี้ เคยใช้แบบเป็น ขวดสเปรย์พ่นออกไม่ออกยาก มันไม่มีอากาศ เพราะว่าอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเป็นน้ำมัน สูตรน้ำก็เคยทำนะคะ แบบดอกดาวเรืองเนี้ย แต่ว่า เราว่าสูตรน้ำมันพ่นมันไม่ค่อยติดเหมือนน้ำมันนะ น้ำมันติดดีกว่า นี่ก็ผ่านไป <laughs> แป๊บเดียวผ่านไปตั้งเนาะ หลายชั่วโมงก็ ค่ะงั้นก็แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันก็นานแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ ค่ะขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วันสบายด้วยนะคะถ้ามีคำแนะนำอะไรติชมแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ